จงจำช่วงเวลาที่ลำบากเอาไว้ ในวันที่สำเร็จ จะรู้ว่ามันมีค่ามากแค่ไหน ฝันว่าเย็บเสื้อผ้า ทำนายฝันได้ดังนี้ ในช่วงระยะนี้ ผู้ฝันจะมีดวงทางด้านการเสี่ยงโชค และมีโอกาสได้โชคลาภก้อนโตเข้ามาสู่ตัวผู้ฝันด้วย หรือโอกาสได้รับคำชื่นชมจากคนรอบข้างในช่วงนี้อย่างแน่นอน แต่สิ่งที่ต้องควรระวัง หากฝันว่าตัดเย็บเสื้อผ้าก็คือ ให้ระวังเรื่องทรัพย์สินที่คุณรักมาก อาจจะต้องเกิดการชำรุดเสียหาย แต่ก็ไม่มากจนทำให้เดือดร้อนอะไร ในส่วนของทางด้านความรัก คนโสดที่ยังไม่พบคนถูกใจ ก็ต้องรอต่อไปอีก เพราะถึงแม้บุคคลที่เข้ามาให้คุณได้พิจารณาอยู่ในขณะนี้นั้น อาจจะเป็นบุคคลที่มีคู่ครองแล้ว สำหรับคนที่กำลังคิดจะเลิกลากับคนรักของคุณในช่วงนี้ จะมีบางสิ่งที่เข้ามาทำให้คุณหวนคิดถึงวันเก่าๆ จนเป็นสาเหตุให้กลับมาหวนคืนดีกันอีกครั้ง ชนิดหักมุมความรักเลย ตัวเลขที่ได้จากความฝัน ฝันว่าได้ตัดเย็บเสื้อผ้า ตัวเลขที่ได้คือ เจ็ด สี่ สาม หรือ สอง อย่าลืมนะครับ พิจารณาองค์ประกอบในความฝันให้ถี่ถ้วนอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะนำมาจับคู่กับตัวเลขที่กำหนดให้ หากฝันลักษณะนี้ เลขในกลุ่มนี้จะต้องมีมาอย่างแน่นอน ขอให้ทุกท่านฝันดีมีโชค ปลดหนี้สร้างตัว สวัสดีครับ